จากคนหมดไฟครูฮันนี่ลุกขึ้นมาใหม่แบบนี้ค่ะ ถ้าตอนนี้คุณเป็นคนที่กำลังหมดไฟกับชีวิตนะคะ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต รู้สึกเบื่อกับชีวิต รู้สึกไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยครูฮันนี่อยากจะบอกคุณนะคะว่าครูฮันนี่เคยเป็นแบบที่คุณกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ ในรูปนี้คือรูปของครูฮันนี่ตอนปี 2016 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยครูรู้สึกว่าชีวิตมันแย่มากเลย ครูเครียดมาก ครูหมดไฟกับชีวิต แล้วมันเป็นแบบนี้มานานมากแล้วค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยครูรู้สึกว่าครูทนไม่ไหวแล้ว ครูไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในอารมณ์แบบนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ในวันนั้นสิ่งที่ครูฮันนี่ทำนะคะ ครูฮันนี่ใช้การตัดสินใจ การตัดสินใจใครๆก็ทำได้นะคะ แต่การตัดสินใจชนิดที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เนี่ย จะต้องเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว และมีอารมณ์เข้าไปร่วม ในวันนั้นเนี่ยครูนี่ตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นครูทนไม่ไหวกับชีวิตของครูแล้วอะค่ะ ชีวิตทุกด้านเนี่ยมันดูแย่ไปหมดเลย แล้วครูตื่นมาทุกวันครูไม่มีความสุขกับชีวิตเลย ในวันนั้นครูบอกกับตัวเองเลยค่ะว่าไม่เอาแล้ว ฉันจะไม่ทนแล้ว ฉันจะไม่ทนอยู่ในจุดจุดนี้อีกต่อไปแล้ว ที่ฉันหมดไฟ ที่ฉันไม่มีความสุขกับชีวิตแบบนี้ ฉันต้องการเปลี่ยนชีวิตของฉัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นทั้งหมดจนกลายมาเป็นครูฮันนี่ในวันนี้ หลายคนเนี่ยรู้จักครูฮันนี่ในวันที่ครูฮันนี่เนี่ยสำเร็จแล้วนะคะ ในวันที่ครูฮันนี่มีความสุข ในวันที่ครูฮันนี่ร่ำรวยแล้ว ในวันที่ครูฮันนี่ทำเพจจนโด่งดังแล้ว มีชื่อเสียงแล้ว แต่หลายคนลืมไปค่ะ ว่าในวันนั้นก่อนหน้านี้ครูฮันนี่ก็เคยอยู่จุดเดียวกันกับคุณ ที่ครูฮันนี่พูดเนี่ยค่ะ เพราะว่าครูฮันนี่อยากจะให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะคะ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพเหมือนกันหมดนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะเอาศักยภาพนั้นออกมาใช้ ถ้าในวันนี้คุณเป็นคนนั้นที่หมดแรง หมดไฟ ให้คุณถามตัวเองว่าคุณจะเอาแบบนี้ต่อไปหรอ คุณมีความสุขหรอกับการใช้ชีวิตแบบนี้ ถ้าคุณได้คำตอบว่าคุณไม่มีความสุข แล้วคุณทนไม่ไหวแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำคือตัดสินใจ คุณต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก การตัดสินใจของคุณนะคะ ถ้ามันเด็ดเดี่ยวมากพอ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย แบบที่ครูนี่ทำให้กับตัวเอง ดังนั้นในวันนี้นะคะ หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้ของครูนี่เรียบร้อยแล้ว ครูนี่อยากจะให้คุณตัดสินใจกับตัวเองอย่างเด็ดเดี่ยว ว่าชีวิตแบบเดิมๆ แบบที่คุณเจออยู่ ที่คุณไม่มีความสุขอยู่แบบนี้ คุณไม่เอาแล้วค่ะ แล้วคุณตั้งเป้าหมายขึ้นมาใหม่ สิ่งใดที่คุณอยากจะได้ คุณอยากมีความสุขใช่ไหม คุณอยากมีเงินเยอะกว่านี้ใช่ไหม คุณอยากมีเงินเท่าไหร่ล่ะ คุณเขียนมันออกมา แล้วมุ่งหน้าไปที่จุดหมายนั้น เวลาที่เราเนี่ยอยากจะทำอะไรให้สำเร็จขึ้นมาในชีวิตของเรานะคะ มันอาจจะไม่ได้สำเร็จตั้งแต่วันแรก มันอาจจะไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลงมือทำ แต่ถ้าหากว่าคุณยืนหยัดและคุณเอาจริงว่าฉันต้องการสิ่งสิ่งนี้ ฉันต้องการสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ฉันต้องการเป็นคนมีความสุข ถ้าคุณยืนหยัดที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น สุดท้ายแล้วคุณจะได้มันมาเหมือนที่ครูฮันนี่ได้ค่ะ ดังนั้น ในคลิปนี้นะคะครูนี่ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนเลยนะ ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ อยากจะมีความสุข อยากจะมั่งคั่งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะครูการันตีนะคะว่าคุณสามารถทำได้ครูนี่มีเป้าหมายของการสอนนะคะ คือครูนี่อยากจะทำให้คนไทย 1 ล้านคนเนี่ยมีความมั่งคั่งและมีความสุขกับชีวิต ถ้าคุณอยากจะร่วมมือกับครูนี่และเป็นส่วนหนึ่งในการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จนะคะ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนอื่นได้รู้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ